อือหือนี่วิ่งใส่กระสุนฮะไม่หลบวิ่งใส่กระสุน วิ่งใส่กระสุน
何？お前はもう死んでいる。
ปักเข้าที่คอ ถีบออกหนึ่งอัน <laughs> โอเค สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกม gtav กับน้อนเจสัน part ที่ เจ็ด นะครับ เจสัน The New Blood อันนี้เป็น skin เจสันที่ผมชอบที่สุดแล้ว เพราะว่ามันเท่อะดูดิ มีกระดงกระดูกโผล่มาด้วยนะ เป็นไง เท่ปะ กระหายเลือด กระหายเลือด อยากฆ่าคน ตอนนี้อยากฆ่าคน นี่ สับต้นไม้ไปก่อน สับต้นไม้ไปก่อน โอเคฮะ หาทางขึ้นจากน้ำไม่ได้ก่อน เจสันเดินช้ามากฮะ สงสัยน้ำหนักเยอะ ดู speed เจสันซะก่อนครับ นี่เป็นนักวิ่งมาราธอนได้เลยนะเนี่ย เหนื่อยนิดนึงฮะ มีเหนื่อยนิดนึง <laughs> เจสันก็เหนื่อยเป็น โอ้โห แต่ว่าผมชอบ skin นี้มากเลยอะดูดิฮะ เท่ป่ะ ในหนังว่าเท่แล้วในเกมเท่กว่านะฮะ เพราะว่าเราได้บังคับมันนะ อ่า นี่ก็คือป้ายของแคมป์คริสตัลเลกนะครับผม โอเค แสดงว่านี่คือแคมป์คริสตัลเลกนะ เอาละหาเหยื่อก่อนในลำดับแรก อืมทำไมยางแตกกันล่ะจ๊ะ เหยียบอะไรมา อ่า เจอเหยื่อแล้วฮะ จอดไอ้น้อง จะนี่ตีรถเลย มาดิ อ้าว นี่ก็สวยสิครับ ลงรถอย่างนี้ ลงรถอย่างนี้ ฟันท้ายทอยไปหนึ่งดอก หลับกลางอากาศไปเลย เฮ้ย ยังไม่ตายอีกเหรอ อ้าว อึดจังเลยนะ มาอีกดอกหนึ่งถ้างั้นไอ้น้อง นี่ คิดจะหนีจากเจสันไม่ได้ง่ายๆหรอก เอามาเชเต้ไปแดก นี่ เอาเอานี่ เราไปหาพวกนักเดินป่ากันดีกว่านะ พวกที่ตั้งแคมป์ตอนกลางคืนอะไรเงี้ย น่าจะแถวๆนี้ฮะ โอเค ว้าไป ฟึบ มีเปล่า อ่ะเดี๋ยวนะผมมาผิดที่เหรอ แป๊บหนึ่งนะฮะ อ่ะผมมาผิดที่ ผมมาผิดที่ อยู่นี้ โอเค ไหน พวกตั้งแคมป์อยู่เปล่า อ่า ได้ไงฮะ เจอละ ต้องไปดูใกล้ๆครับว่ามีหรือเปล่า วิ่งไปเจสัน วิ่ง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  มีฮะ มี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  มีพวกตั้งแคมป์ครับ ไหนดูซิ มีกี่คน อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีแต่แคมป์ <laughs> มีแต่แคมป์ไม่มีคน คนหายไปไหนหมดวะเนี่ย นี่ฮะ เจอเหยื่อแล้วฮะ ออกมาวิ่งออกกำลังกายตอนกี่โมงวะเนี่ย ตีเอ้ยเที่ยงคืนแปดนาที ใครเขาออกกำลังกายกัน ใครเขาออกกำลังกายตอนนี้กัน หยิบมีดออกมา มาชิเต้ เจสันเอ้ย อ้าว มีดมาชิเต้หาย เดี๋ยวแป๊บนึงฮะ หามีดก่อน มีดจะไหนวะ เจสันก็อาวุธเยอะซะเหลือเกิน มา ใครเขาวิ่งออกกำลังกายตอนนี้กัน ใครเขาวิ่งตอนนี้กัน ใคร อืม หนีเหรอ คิดว่าจะวิ่งทันหรือเปล่า คิดว่าจะวิ่งทันไหม วิ่งทันไหม นี่ ฟันท้ายทอยไปเลยหนึ่งดอก มีใครบ้าจี้มาวิ่งออกกำลังกายตอนนี้อีกปะ ไม่มีใช่ไหม ดีดีดี อย่าท้าทาย อย่าท้าทาย เอาละครับ ผมวาร์ปกลับมาที่แคมป์อีกแล้วเนี่ย คราวนี้มีแล้วนะ สงสัยตอนแรกมันจะ bug นะครับ คนก็เลยไม่มี มา เรามาสั่งสอนพวกนี้หน่อยละกัน มันรบกวนชาวบ้านอะไรดึกดึกเดินเดินดึกดึกเดินเดินไปนอนได้แล้วไปนอนได้แล้ว ไหนเดี๋ยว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 คิดจะหนีเหรอ คิดจะหนีเหรอ คิดจะหนีเหรอ ยังเหลืออีกเยอะฮะยังเหลืออีกเยอะวัยรุ่นพวกนี้ชอบรบกวนชาวบ้าน มาพวกเองต้องเจอกับคมดาบซะหน่อยละ กระโดดฟันกระ นี่ถีบออก มา ฟันท้ายทอย ไอ้เสื้อขาวนี่ท้ายทอย กระโดดฟัน เอ้ยไม่ถึง <laughs> เจสันมือสั้น จะหนีไปไหนคิดว่าหนีทันเปล่าไอ้น้อง คิดว่าวิ่งทันเจสันหรือเปล่า อ้าวเฮ้ย ทำไมมันวิ่งเร็วอย่างนี้วะเนี่ย ยังไม่ เข็ดใช่ไหมอ้าวฟันว่าวฟันเจสันฟันว่าว อ้าวเจสันฟันว่าวอีกแล้ว นี่นี่โอ้เออไฟไหม้ พวกเองนี่ไม่เข็ดใช่ไหมฮะ ไล่แล้วยังไม่กลับบ้านใช่ไหม มันรบกวนเขารู้ป่ะนี่ปักเขาที่ไหล่ถีบออก ปักเขาที่ไหล่แล้วก็ถีบเบาๆฟันที่ท้ายทอย ไอ้หนูไอ้หนูมานี่ไอ้หนูแล้วก็ถีบออกนี่อ่านี่ไงเจอเหยื่ออีกแล้ว อ่าเดินไปแบบเงียบๆครับเดินไปแบบสไตล์เจสัน <laughs> ทำซาวประกอบเองด้วยนะ เอ้ยมันหลบได้โอ้โหเย็ดเข้ เย็ดเข้ไอ้นี่มันเอาเรื่องว่ะ เอาเรื่องเหรอนี่ฟันคอขาดไปเลยสิ อะไรเฮวอะไร นี่ปักเขาที่กลางหัวปักเขาที่กลางหัว เปิดสู่เลยฮะเอาตำรวจมา ตำรวจมาสู้กับเจสันซะหน่อยแล้วกัน นี่เอาหกดาวไปเลยฮะ มามาให้หมดทั้งหงทั้งฮอมาให้หมด ยืนให้ยิงเลยเนี่ยอะยืนให้ยิงเลยยิงมาดิ ยิงมาดิ เอาไม่ยิงว่ะ อ่าหน่วยสวัสดห้อยเชือกลงมาแล้วฮะโหนลงมาแล้วโหนลงมาแล้ว มามามาผมยืนรออยู่ด้านล่างเลย ผมต่อให้เลยตำรวจใช้ปืนเนี่ยผมใช้มีดมาเชเต้เล่มเดียวเนี่ยมามามา อือหือนี่วิ่งใส่กระสุนฮะไม่หลบวิ่งใส่กระสุนวิ่งใส่กระสุน
何？お前はもう死んでいる。
ปักเข้าที่คอถีบออกหนึ่งอัน วิ่งต่อฮะต่อต่อ อีกคนต่ออีกคนต่ออีกคน จะหนีไปไหน นี่สับเลยสับเบาๆสับเบาๆมีอีกไหมมีอีกไหม เอ้าเฮ้ยเดี๋ยวมันไม่ตายเหรอเมื่อกี้ อ่าอึดใช้ได้นะเนี่ยอึดใช้ได้นะเนี่ยเราอ่ะอึดใช้ได้นะเนี่ย นี่ปักเขาที่คอปักเขาที่คอ มาคนต่อไปตำรวจพื้นที่เหรอเราอ่ะลูกซองซะด้วย อุ้ยหือนี่ปักเขาที่คอแล้วก็ถีบออก นี่เต็มหน้าเลยไหมล่ะ มีอีกไหมมีอีกไหมไหนคิดว่าแจ๋ววะ เอ้ยฝันว่าวฝันว่าว นี่หลังแหวนเจอหลังแหวนหน่อยไหม อ้าวไม่ตายว่ะ นี่ นี่ก็ยิงจังเลยนี่ก็ยิงจังเลยโอ้ยตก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  นี่ทุบกระจกรถโชว์ไปหนึ่งดอกทุบกระจกรถโชว์เอ้ยแบบทุบกระจกรถโชว์ไปหนึ่งดอก นี่ปักแล้วก็ถีบอกอืม ไหนไหนมีอีกป่ะ อ๋อฝันว่าอู้กระจกรถแตกแล้วว่ะ นี่ปักเข้าที่กลางหัว เคาะหัวเบาๆเคาะหัวเบาๆไม่เข็ดใช่ไหมเห็นเห็นเพื่อนตายแล้วไม่เข็ดใช่ไหมเนี่ยอ่ะจัดไป อ้าวฝันว่าวอีกแล้ว ปักเข้าไป จัดมาดิ อ้าวฝันว่าวฝันว่าว โดดฟัน กระโดดถีบ แล้วก็ย้ำไปอีกหนึ่งดอก ย้ำไปอีกหนึ่งดอก ฟันไปอีกหนึ่งดอกมาดิ จัดมาดิจัดมาดิแบบเบิ่มๆจัดมาดิ นี่ นี่กระโดดข้ามหินมาหนึ่งดอกกระโดดข้ามหินมาหนึ่ง step วิ่งกลับมาโค้งกับเอื้อตาย <laughs> skin skin หลุดเลยนะฮะ เอา สำหรับเกม gtav ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมถ้าอยากให้มีต่อก็คอมเมนต์บอกไว้ได้นะฮะโอเคครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับฟังจนจบขอบคุณมากๆครับโอ้นี่ก็ยิงจังเลยอืมหมั่นไส้ อ้าวตายอีกแล้ว <laughs>